สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอมาพูดคุยกับทุกคนเกี่ยวกับโปรเจกต์ S.O.L.M ที่ทาง DJ Snake OZUNA เขาได้มาบอกใบ้ลงทางทวิตแล้วก็ IG ส่วนตัวนะคะ คือจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่กล้าออกตัวแรงมากว่าน้องลิซ่าจะ collab นะคะ จริงๆกับทางพี่ดีเจงู OZUNA แล้วก็ MEGAN ไหม เพราะว่า OZUNA เนี่ยดันให้สัมภาษณ์นะคะว่าทำเพลงร่วมกันกับ Blackpink คือเขาใช้ชื่อวงไงไม่ได้ใช้ชื่อน้องของเราเดี่ยวๆถูกไหมแต่ว่าพอเรายิ่งได้ฟังเพลง ซึ่งมันมีหลุดมาเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะล่าสุด แต่แอดมินไม่ขอมาลงแล้วนะ เพราะว่าแฟนๆบางส่วนไม่โอเคกัน และแอดก็บอกเลยว่าหลุดไปหลุดมารวมหลายๆหลุดมันก็คือจะเป็นนาทีแล้วค่ะตอนนี้ จริงๆก็ไม่อยากให้หลุดมากขนาดนี้นะคะ เพราะว่ากลัวตอนปล่อยออกมามันจะไม่เซอร์ไพรส์แต่บอกได้คำเดียวเลยว่าจังหวะ beat เพลงอะไรเอ่ยคือดีมาก อันนี้ชอบมากนะคะ เพลงฟังแล้วติดหูแล้วตั้งแต่ที่มันทยอยหลุดออกมาเนี่ยบ่อยๆก็คือเท่าที่ได้ฟังมีแต่เสียงร้องของน้องลิซ่าเลยนะ ไม่ได้ยินเสียงสมาชิกแบ็คพิงคนอื่นๆเลย ก็คิดว่าน่าจะ collab กับน้องลิซ่าเพียงคนเดียวตามที่แฟนๆคาดเดากันไปก่อนหน้านั่นแหละค่ะ เพราะว่าตัว S.O.L.M เองก็แบบมาจากชื่อย่อของแต่ละคนด้วยนะ เพราะไม่งั้นมันก็จะเยอะไปไง แค่นี้ก็มีศิลปินระดับโลกมากถึง 4 คนอยู่ในเพลงเดียวกันแล้วนะคะเนี่ย ถูกไหมแต่ก็นั่นแหละค่ะยังไม่มีการประกาศอะไรออกมาอย่างเป็นทางการซะทีเดียวนะคะ ก็เลยต้องรอกันไปก่อน แต่ที่รอมากกว่าก็คือ MV นี่สิคะ สรุปยังไงอ่ะเขาถ่ายกันเสร็จหรือยัง แล้วที่มีข่าวลือก่อนหน้า ว่าจะมาถ่าย part รวมกันในฝรั่งเศส อันนี้คือไม่จริงแล้วใช่ไหม เพราะว่า DJ Snake ได้ออกมาโต้ข่าวก่อนหน้านี้นะคะ ว่าเขาไม่ได้มาถ่าย MV กับลิซ่าที่นีสแต่ก็ไม่ได้บอกนะคะ ว่าจะไปถ่ายเมืองอื่นอะไรเพิ่มเติมกันหรือเปล่า ก็เป็นว่าตอนนี้คงต้องรอกันต่อไปอีกทีค่ะ คิดว่ามี MV นะ เพราะถ้าไม่มี MV คือจะเสียดายของมาก คือเพลงมาจังหวะสนุกขนาดนี้ แต่การถ่ายทำถ้าไม่มีการถ่ายทำร่วมกัน ก็อาจจะเป็นการถ่ายแยกไปก่อนหน้านี้แล้วก็ได้มั้ง อันนี้คาดเดาล้วนๆนะคะเดี๋ยวยังไงสำหรับคืนนี้แอดมินขอมาบอกเล่ากับเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปพักแล้วค่ะฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้ะ